โอ้ก right so so like ูโดนสวยสวยครับ <olacak> พี่สวยสวย <Double> มันก็มาแรงทั้ตัวมันก็เป็นอย,ย่างนั้นมากวะ

remaining <laughs> Nice <laughs>